ยะมหังสัมมาสัมพุทธัง ภควันตังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระผู้มีพระภาค ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดทุกข์ได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสวาขาตังภวตาธัมมังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดโรคได้จริง ด้วยสักการะนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสร็จแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่ว ขอมาโทษขอโทษต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เราได้พลาดพลั้งลงไปแล้วด้วยกายวาจาใจตั้งแต่เด็กเล็กไม่รู้จักเดียงสามาจนถึงบัดนี้ขอมาโทษขอโทษแล้วกายวาจาใจของเราจะได้เป็นของบริสุทธิ์สมควรเป็นภาชนะรับรองพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตสืบต่อไปก่อนที่จะขอมาโทษขอโทษพระรัตนตรัยต้องนอบน้อมพระรัตนตรัยด้วยปณามคาถาคือนะโมสามหน หนที่หนึ่งนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีต นะโมหนที่สองนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบัน นะโมหนที่สามนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอนาคตทั้งหมดด้วยการต่างคนต่างว่านะโมดังๆพร้อมกันสามหนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะ อัจโยโนพันเต อัจจคมา ยถาภาเล ยถามุลเห ยถาอกุสเล เยมยังกรัมหา เดวังพันเตมะยัง อัจโยโน ปฏิคันหาทา อายติงสังวรยามิ ข้าพเจ้าขอวโรกาส ได้พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ ในพระพุทธธรรมประสงค์ เพียงไรแต่ข้าพเจ้า เป็นคนพาลคนหลง อกุศลเข้าสิงจิต ได้กระทำความผิด ต่อพระพุทธธรรมประสงค์ ขอพระพุทธธรรมประสงค์ จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น แต่ข้าพเจ้า จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอสำรวมระวัง ซึ่งกายวาจาใจ สืบต่อไปนะเบื้องหน้า กายวาจาใจของเราเป็นของบริสุทธิ์ต่อแต่นี้ได้อาราธนาพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตก็สิงสถิตในกายวาจาจิตสืบต่อไปนะอุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา สมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว มากความเล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ และสมเด็จพระพุทธเจ้า อันจักได้ตรัสรู้ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และสมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในอดีตการล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้ และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในอดีตกาลล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้ และพระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และพระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอเดชคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า ท่านผู้หญิงว่าครูบาอาจารย์เนาะคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณมารดาบิดา คุณทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา แต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่เล็กแต่น้อย ระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดี ขอบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคและผล ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด นิพพานปัจจโยโหตุ ให้ตานิสีเมื่อเราทำวัดรัตนาเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปก็ ต้องนั่ง บาลีว่านิสีทติปัลลังกังอาพุทธิตวาให้นั่งคู่บัลลังก์ขัดสมาธิเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทุกคนเลยกัน จะตั้งตัวตรงทีเดียวเอานั่ง เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายเนาะ เราไปฟังอธิบายต่อไป ฉันจะวัดให้เป็นตำราไว้ลักษณะตรงนะ ลักษณะกายกายตรงนะเป็นดังนี้ กลางลูกขบ้าขาขวาวัดปลายนิ้วชี้กลางลูกขบ้า แล้วก็เหนือตะตุ่มนิ้วก้อยนิ้วกลางนิ้วนาง นิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลาง ตั้งเขาเหนือบนขานี่ อย่างนี้ นี่เรียกว่าไม่ต้องวัดหรอกไม่ต้องวัดแต่จำไว้มันแต่วัดอย่างนี้นะ อย่างนี้เรียกว่ากายตรง แต่อย่างนี้หงายหน้าไป แต่อย่างนี้งุ้มหน้าไปไม่ตรงแต่อย่างนี้กายตรงเรียกว่าอุชุงกายังปณิทายตั้งกายตรงตรงอย่างนี้นะ ให้มีให้มีสัญญามั่นคงอย่างนั้น เมื่อรู้จักกายตรงแล้วก็ ให้ตรงทุกคนนะ นี่แหละเราจะทำเราจะสร้างบุญกุศลใหญ่สำคัญ ที่นั่งภาวนานี่ทำใจให้หยุดให้หยุดสักกระพริบตาเดียวเท่านั้นจะไปสร้างโบสถ์วิหารการเรียนสู้ไม่ได้หรอก <laughs> เออเขาจึงได้ว่าสร้างวัดสร้างไว้ตดปุ๋งเดียวก็เท่านั้นก็พิจารณาความแปรผันของปัญจขันธ์ร่างกาย ว่าไม่เที่ยงยักเยื้องแปรผันเป็นของปฏิกูลเท่านี้ก็บุญมากกว่า <laughs> ให้รู้จักหลักอย่างนั้นดิ แสวงหาเขตบุญในพุทธศาสนานะ ให้มั่นใช่นะให้ใจหยุดจะเป็นตัวสำคัญหยุดนี่มันจะไปสู่มรรคผลนิพพานนี่ ศีลเราพวกพวกพวกใครทานพวกรักษาศีลนั้นมันยังไกลกว่าหยุดนี่ ไกลหยุดนี่ใกล้นิพพานนักพอหยุดเท่านั้นเราไปเข้าต้น คำสอนของพระศาสดาแล้วมายักเยื้องแปรผันแล้ว เข้าต้นคำสั่งสอนของพระศาสดาแล้วไอ้ที่หยุดนั่นแหละ <laughs> ตัวสำคัญ เมื่อตัวตรงดีแล้วก็ อันนี้ก็ตั้งใจแล้วนะ ต่อไป ให้กำหนดเครื่องหมายเข้า ฟังตามนะให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสมันจะหลับตาพอปตุตาติติแกงใหญ่แกงใหญ่แกงใหญ่กดนะปริมุขขังสติงอุปัตเปตวาตั้งสติไว้ไม่เผลอให้พร้อมกัน ตั้งสตินะหลับตานะ กำหนดเครื่องหมายเข้าใสมันจะกระเพชรลูกติจรณัยแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดเข้าปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลี่ยม กำหนดเครื่องหมายเข้าใสมันจะกระเพชรลูกติจรณัยแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลี่ยมนี่บาปบอกตามของเก่านั่นแหละ พอถูกส่วนดีแล้วก็ ให้บริกรรม ประคองใจกับเครื่องหมายที่ใส่นั่นว่า ฝาช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวาว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายขึ้นไปแค่เพลาตาหญิงอยู่ซีกซ้ายชายอยู่ซีกขวากรงหัวตาที่มุนตาออกตามช่อง ตามช่องลมหายใจออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมาย ตามเก่าว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับเพลาตาเข้าไปฐานที่สามตรงกลางไม่ก่อนซ้ายขวาหน้าหลังแล้วบนกลางกักพอดีและบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางกักศีรษะข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อน เครื่องหมายนั้น ตรงนี้ มีกลเม็ดอยู่ เพราะ ต้องมีวิธี เมื่อ ถึงฐานที่สามแล้ว ต้องเลือกตาไปข้างหลัง เลือกตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย ค้างกันไปค้างกันไปจนกระทั่งใจหยุด ความเห็นกลับเข้าข้างใน พอความเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สามไปที่สี่ปะเจ้าเพดานที่รับประทานอาหารสำลักให้เหลือไม่ล้ำพอดีและบริกรรมประคองเครื่องหมายอยู่ฐานที่ ที่สี่เนี่ยมาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วเลื่อนไปฐานที่ห้าปากช่องเพดานที่รับประทานปากช่องคอ เหนือเลือกกระเดือกมันกลางกลางปากช่องไทแก้ว และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่ปากช่องคอว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้งแล้วเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเข้าออก ในก่อนใจขวาหน้าหลังล่างบนกลางก้าพอดี และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางตัวสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง และเลื่อนเครื่องหมายถอยหลังขึ้นมาเหนือกลางตัวสองนิ้วศูนย์ตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ตรงนั้นมีศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้ายศูนย์กลางอากาศธาตุหน้าถัดหน้าขวาถัดดินหลังถัดไฟใต้ถัดลมเครื่องหมายใสสะอาดลอยช่องอากาศกลาง แล้วบริกรรมประคองเครื่องหมายที่ช่องอากาศกลางว่าสัมมาอรหัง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 เครื่องโตเครื่องประ <coughs> กลางนั้นเป็นเป็นอากาศว่างกลางแล้วก็เป็นดวงใสเท่าดวง เท่าแก้วตาอยู่กลางนั้น <coughs> ใจก็อยู่กลางดวงนั้น กลางนั้นจนกระทั่งแก้ไขจนกระทั่งใจหยุด สัมมาอรหัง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 ที่ที่บริกรรมว่าสัมมาอรหังเพื่อจะประคองใจให้หยุด สัมมาอรหัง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 พอถูกส่วนก็ใจหยุดตึกอยู่กลางดวงนั้น มืดก็อยู่ตรงนั้นสว่างก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยไปถอยมา นิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ พอนิ่งถูกส่วนเข้าก็ มืดกันแล้วเข้าก็เห็นดวงใสสว่างก็เห็นดวงใสใจก็อยู่กลางดวงใส แต่ว่ามันไม่นิ่งมันไม่หยุดมันมันก็มันสับสายไปบริกรรมซ้อมไว้สัมมาระหัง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 สัมมาพอถูกตัวก็มันหยุด หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย ดูนิ่ง ถ้าอยากขยื่นนึกจะเสื่อมนึกขยับไปซะบริกรรมซ้อมไว้ สัมมาระหัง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 ไว้ จนกระทั่งหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย วางอารมณ์เฉยให้หยุดอยู่เท่านั้นแหละหยุดเท่านั้นแหละจะไปนึกถึงมืดสว่างนะ หยุดอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนิ่งอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ